Remap pcx160 2023 ครับผม Monkey Remap เดินหอบท่อยิงปลดรอบคันเร่งไว หอบเป็นลูกๆนี้เลย ของจริงนี่ลั่นกว่าในคลิปนะครับโอ้โหแบบสนั่นเดี๋ยวท่อยิงปะท่อยิงกันสักหน่อย โอ้ยต้องอยู่ห่างนิดนึงเดี๋ยวไม้แตก ก็จริงๆผมบิดไม่ถนัดนะฮะ <laughs> ของจริงโคตรลั่นเนี่ยไม่กล้าบิดเยอะเดี๋ยวโดนกระส้นตีน จริงๆก็บิดผ่อนปุ๊บก็เอาแล้วนะครับยิงแล้ว ประมาณนี้ก่อน รอบตัดไปที่ โอ้ โหจัด ไปดีกว่าครับร้านอยู่บางบัวทอง Monkey Remap โลโก้ร้านอยู่นี้ตรงนี้ตรงนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ